เนี่ยค่ะหน้าตา ก็เหลืออีกสองอันรอ พินเปิดไฟเอ่ออยู่ในสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหกสิบพูดผิดขอโทษทีอันนั้นเป็นเอารูปเป็นรูปขนมเนี่ย แล้วก็ไฟล่างบน ไฟ คือล่างบนมันหมุนอ่ะ นั่นเนี่ย พินตั้งเวลาสิบ สิบ สิบ อ่าสิบนาทีสิบวินาทีอะไรเงี้ย นุมันเนอเตอร์ เดี๋ยว อืมนั่นแหละพินก็พูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ งั้นก็ เดี๋ยวพินจะ จะเอาไปให้แม่ยายน้อยนะคะ สวัสดีจ้ามาอัน พินจะทำไอ้สังขยาเผือก เนาะ ไอ้ เดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรอะค่ะก็น้ำตาลปี๊บเนาะ แล้วก็กะทิพินจะทำ กะทิเนาะ รอนึ่งเผือกก่อน นึ่งเผือกรอเผือกสุกแล้วพินก็ แบบ ว่านั่น อันนี้กะทินะคะ ไม่ใช่อะไรกะทิของเมืองนอกก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ เออ เออ กะทิ พินจะขยำกะทิอ่ากะทิกับน้ำตาลปี๊บ ลงไปก่อน ว่า มันยังไง แต่น้ำตาลปี๊บแข็งแข็ง อัน พินซื้อมาแบบนั่นไงน้ำตาลปี๊บ เรามาใส่ตู้ ใส่กระปุกแข็ง พินก็จะบี้ตาลปี๊บก่อนเนาะ ตาลปี๊บก็แล้วแต่ที่เราจะชอบใส่ ชอบหวานมากหวานน้อยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรานะเพราะว่าพินก็ไม่ได้นั่นเนาะพินก็กะกะเอาอะทุกอย่าง ไอ้แม่ยายน้อยแกให้เผือกมา ให้เผือกมาพินก็เลยมาทำเพราะว่าแม่ยายน้อยแกไม่มีเวลาแกเหนื่อยจากงานแกก็ นั่นพักผ่อนแกไม่มีเวลาแต่แกอยากกิน แกก็บอกว่าแกแกอยากกิน พินก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพินไม่มีงานทำเนาะก็เลยว่าทำให้ พินก็ใช้แต่กะทิกระป๋องเนี่ยแหละ อยู่เมืองนอกเนาะ เมืองไทยก็มีอย่างกระป๋องก็มีไม่ใช่เหรอเมืองไทย พินก็ใช้กะทิกระป๋อง เพราะว่าไปซื้อที่อีก้าพอดีไปซื้อของพอดีก็แวะซื้อเอง ก็เลยว่าซื้อกะทิมาพร้อมเลย เอาทีเดียวจบ ไอ้กะทิของไทยก็มีร้านเออ วิลลิส แต่ก็ไม่ได้ไป ก็เลยว่าซื้อเนี่ยแหละ พี่จะใช้ถุงมือเปลือง ทำไส้กรอกทีก็ทิ้งที แล้วมันไม่ขาดไม่อะไรหรอกแต่ว่าไม่รู้อ่ะมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งกลัวไม่สะอาด ถุงมือพินไปซื้อมาที เป็นกล่องใหญ่ๆเลย อันนี้ อันนี้ซื้อ กล่องหนึ่งมีอยู่สิบคู่ สิบคู่หรือไงเนี่ยเลยจำไม่ได้เนาะเออ สามสิบโครน แต่มันถุงมืออย่างหนาเนาะอย่างดี ไอ้ถุงมือ สีขาวๆบางๆนะก็มี พี่ตั้งแต่นั่นตั้งแต่ไหนมาแล้ว อ่า แฟนพินอ่ะ เขาบอกพินอ่ะใช้ของเปลือง ใช้ถุงมือเปลือง เป็นคนที่ใช้ถุงมือเปลืองเปลือง พินอ่ะซื้อขยันซื้อแฟนพินอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยแก มีชีวิตอยู่เนาะแกขยันซื้อให้พินอ่ะ ขยันซื้อถุงมือให้ พินก็จะใส่ไข่เลยแต่ว่าพินใส่ อ่า ห้าลูกนะ ก็จะใส่เลย แล้วเดี๋ยวกรองมันอีกที นี่มีเครื่องตี มันมีเครื่องไอ้ไฟฟ้าขี้เกียจไปค้นหาอุปกรณ์มันจะอยู่ทางไหน ไอ้ที่ตีมือก็ตะกร้อตีมือก็ขี้เกียจ เพราะเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรกินบ่อยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ซื้อมากับเกะกะ มือเนี่ยนะง่ายดี เราไม่ค่อยได้ทำอะไรกินบ่อย ขนมนี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่จะทำกินนะคะ ทำเสร็จก็จะไปให้แม่ยายน้อย แก อยากกิน แกไม่มีเวลาพิงก็เลยว่าเออเอา เป็นครั้งแรก อันทำ มันก็ไม่ได้ แตกต่างขนมหม้อแกงถั่ว มันก็มันเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหน้าตาเป็นยังไง พินคั่วหอมลงไปแล้วแล้วพินก็เอาหอมอยู่ในนี้แหละคือว่าใส่เลยทีเดียวจบ ให้มันหอม อ่ะไอ อันนี้ อะไรวะ ลืม เผือกโอ้ยสมอง ไปแล้วแฟนคลับเอ้ยสมองพิน พินก็จะผัดไอ้เผือกให้มันเข้ากับ แต่ว่าพินก็จะนั่นไฟอ่อนๆเนี่ยนะ คือให้มันเข้ากัน มันหอม พินจะนั่นเผือกก่อน อ่า พินจะ แบบว่า ย่นเวลา คือย่นเวลา เดี๋ยวให้มัน นั่นจะน้อยเผือก มันหอมเข้าไป ในนี่ก่อน อืมหอมดี เผือกพินไม่ได้บด ให้มันในนั่นเนาะ แบบว่ามันก็เป็นก้อนคลุกคลิก นี่ เทกะทิกับอัน ไข่ที่ว่าเราขยำไว้ตอนแรกเนาะกับน้ำตาล กวนก่อน กวนให้มันนั่นไปหน่อย พอลานั่น เราก็จะไม่ต้อง อบนาน ให้มันแห้งจะหน่อย มันไม่เหมือนถั่วนะ พิงก็ทำไม่ค่อยจะเป็นหรอกก็ ดูมั่งอะไรมั่ง YouTube มันอะ ตามตามเขาบอก เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เนี่ยกวนให้มันแห้งพอประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แห้งละ ทีนี้ก็ พิมก็ปิดเตาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่แม่พิมพ์ ก็ ใส่อบอีกทีหนึ่งให้มันแห้ง เดี๋ยวพิมจะใส่แม่พิมพ์เนาะเดี๋ยวมา อบเสร็จแล้วเดินหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะหน้าตานี่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ นะ ตอนนี้กำลังอบอีกสองอันค่ะ สองอันเพราะว่า ได้ได้ได้สี่อันค่ะเพราะว่าอัน ไปให้ แม่ยายน้อย แกได้กินกับกาแฟ โอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายหน้าปกก่อน <laughs> ขอโทษที เดี๋ยวนะคะ งั้นก็ ก็ทำง่ายๆอะค่ะ ก็ไม่ได้ยากยุ่งยากอะไรนะคะงั้นแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ